แสงสุดท้ายแห่งเอเดน ในอดีตกาลดินแดนเวทมนต์อันงดงามชื่อเอเดนเจริญรุ่งเรือง ด้วยพลังแห่งแสง และสัจธรรมผู้คนอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ภูตและพลังมนตราอย่างกลมกลืนทว่าใต้หุบเหวเอลทารอสอันลึกดำมีสิ่งหนึ่ง ถูกผนึกไว้นับพันปี ซาตาราครอสปีศาจผู้เคยทำลายโลกเกือบสิ้น จนต้องใช้พลังชีวิตของผู้พิทักษ์รุ่นก่อนทั้งหมด ผนึกเขาไว้ จนกระทั่งวันหนึ่งตราประทับถูกปลดโดยเหล่าผู้กระหายอำนาจซาตานราครอสฟื้น จากนิทราแห่งความมืด พร้อมนำกองทัพเงามืดกลืนกินเอเดนให้กลายเป็นซากลำธารแห่งเวทมนต์เหือดแห้งป่าแห่งคำภาวนาถูกแผดเผามนตราล่มสลายเหล่าผู้ใช้เวทนับพันถูกสังหาร ในหมู่บ้านเล็กห่างไกลเอรินชายหนุ่มผู้กำพร้าใช้ชีวิตอย่างเงียบงัน ไม่มีใครรู้ว่าเลือดในกายเขาไม่ธรรมดาจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ช่วยเหลือหญิงสาวลึกลับชื่อไลอาที่บาดเจ็บ จากการหนีการตามล่าของปีศาจ ไลอาคือหนึ่งในนักเวทผู้รอดจากนครเทพมนเธอเปิดเผยว่าเอริน คือทายาทสายตรงของผู้พิทักษ์แห่งแสงผู้เดียว ที่สามารถหยุดราครอสได้อีกครั้งพลังในตัวเขาคือโซลัสพลังบริสุทธิ์ที่เกิดจากหัวใจ ซึ่งปราศจากความโลภและโกรธเกลียด แม้ไม่เคยฝึกเวทเอรินตัดสินใจเดินทางกับไลอาฝึกฝนอย่างหนักผ่านดินแดนรกร้างซากอารยธรรม และศัตรูเหนือธรรมชาติ เขาได้เรียนรู้ทั้งการต่อสู้ความสูญเสีย และการยอมรับตนเองจนพลังในตัวเขาตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ ภายใต้ฟากฟ้าสีเลือดเอรินยืนประจันหน้ากับซาตานราครอส ผู้แผ่พลังคำสาปจนท้องฟ้าฉีกออกเป็นรอยแยก เจ้าคือเพียงเศษเสี้ยวของแสงในคืนที่ไม่มีวันสว่าง ปีศาจคำราม เอรินไม่ได้ตอบเขาหลับตาผนึกพลังโซลัส เข้ากับวิญญาณของผู้พิทักษ์ในอดีตพลังของเขาลุกไหม้เป็นแสงสีทองอันบริสุทธิ์ปะทะกับคำสาปโลกันของซาตานจนเกิดระเบิดแห่งมิติ ศึกนั้นกินเวลาหลายชั่วยามจนเมื่อเอรินรู้ว่าพลังของเขาเพียงพอที่จะผนึกซาตานได้อีกครั้งเขาตัดสินใจสละพลังชีวิตตนเอง ใช้อัคคีวิญญาณหลอมรวมหัวใจของตนเข้ากับตราผนึกเวทโบราณ ในวินาทีสุดท้ายก่อนร่างจะสลายเขายิ้มให้ไลอา ขอบคุณ ที่ทำให้ข้าได้รู้จักความหมายของการมีชีวิต แสงสว่างปะทุขึ้นกลืนหุบเหวเอลทารอสทั้งแห่ง หลายปีต่อมาดอกไม้เวทมนต์กลับมาเบ่งบานทะเลสาบใสอีกครั้งเมืองต่างๆ ถูกฟื้นฟูผู้คนเล่าเรื่องของชายหนุ่ม ที่ไม่มีใครรู้จักมาก่อนแต่เขาเลือกที่จะเผชิญเงามืดเพื่อผู้อื่น ที่ใจกลางหุบเหวซึ่งบัดนี้กลายเป็นทุ่งแสงนิรันดร์มีรูปสลักของชายผู้หนึ่งยืนอยู่มือข้างหนึ่งยื่นออกไปหาแสงจันทร์ คำจารึกเขียนไว้ว่า เขาคือแสงสุดท้ายผู้เลือกสว่างให้โลกแม้มืดมิดจะกลืนตน